เดือนธันวาแล้วนะคะ เราก็ต้องปรับโคนต้นแพรชมพูเนี่ยค่ะ เพื่อต้อนรับเขาจะออกดอกก็ประมาณธันวา หรือมกราค่ะ เนี่ยแล้วก็ปรับให้เขาโล่ง ถ้าเผื่อแดดไม่พอเนี่ย เขาก็จะออกดอกติดน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งค่ะ
น้องก็ปรับ
โคนต้นแพรชมพูเนี่ย เตรียมที่จะแล้วก็เร่งปุ๋ยเพื่อที่จะให้เขามีดอกค่ะ ต้องจัดเถาจัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พอเขาออกดอกเนี่ย เราไปจัดตอนนั้นน่ะเขาก้านนิดเดียวค่ะ เขาจะร่วงนะคะ มีปีหนึ่งออกสวยมากป้าน้องก็จะปรับเถาแพรชมพูนะคะ
มาก
ก่อนที่เขาจะออกดอก เขาจะออกธันวาหรือปลายธันวาหรือต้นมกราเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะถ้าเผื่อเขาออกแล้วเนี่ยไปปรับเขาขยับเขาดอกเขาจะร่วงหมดค่ะ ใกล้ธันวานะคะป้าน้องก็จะเอาเถาแพรชมพูเนี่ยค่ะ มาพัน เวลาเขาออกดอกมาเนี่ย เราไปแตะเขาไม่ได้ค่ะ ก้านเขานิดเดียวเขาจะร่วงหมดนะคะ เราปรับให้ดีก่อน